สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตดาวครับ4 ทุ่มตรงอย่างนี้นะฮะเราก็จะพาไปตามติดนะฮะเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงมาฝากกัน ซึ่งครั้งนี้กลับมาอีกแล้วครับกับโครงการ Star อาสาในครั้งนี้บอกเลยว่าเป็น Star อาสาแบบ special กับตอนที่มีชื่อว่าผจญภัยไปกับ The Star 10 ครับผม3คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวนะครับเต้กั้งซีดีวันนี้เขามาอยู่กับเรานะครับเพื่อทำกิจกรรมสุด exclusive กับพิธีกรของ Acts Channel ของเราเพื่อกระชับความสัมพันธ์กัน และตอนนี้ครับพร้อมแล้วพบกับพวกเขากันเลยครับ3คนสุดท้ายจากเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว ตื่นเต้นสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ3คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ 10อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะฮะ3หนุ่มหล่ออย่างนี้ตื่นเต้นมาก แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่ากิจกรรมครั้งนี้นะฮะเราเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับพิธีกรของ Acts Channel เพราะฉะนั้นเนี่ยพบกับพิธีกรสาวสวยของเราดีกว่าครับ3คนครับเชิญเลยฮะพิธีกรสาวสวยจาก Acts Channel สวัสดีครับ ครับผมพี่ดอนพี่เพียรและพี่แอนตี้นะฮะ เป็นไงบ้างครับวันนี้2ทีม
จริงพี่วอร์มร้องแต่เมื่อวานแล้วล่ะ ก็นอนมาประมาณ 12 ชั่วโมงเต็ม
คืออายุเยอะแล้วไงต้องนอนเพราะว่าไม่งั้นแรงมันจะหมดเร็วมาก
นี่ฝั่งนี้น้องๆกันดีกว่าเมื่อคืนนอนดึกไหมครับ
ดึกเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็ซ้อมเหมือนกันไม่ยอมใช่ไหม
ใช่เราในฟิตร่างกายถึงตี 5ครับไม่
เดี๋ยวก่อนตี 5นี่พี่อะไร
ไม่รู้
เอาละเห็นมายืนคู่กันอย่างนี้นะฮะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะให้มาแข่งกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้อย่างที่บอกว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นครับเราจะจับกันเป็นคู่เดอะสตาร์หนึ่งคนพิธีกรหนึ่งคนคู่กันชายหญิงเลยนะฮะแต่ว่าจะคู่กันยังไงเดี๋ยวทีมงานครับขอฉลากหน่อยฮะ ให้น้องๆโอ้โห เดี๋ยวจะให้น้องๆเดอะสตาร์เป็นคนจับนะครับว่าจะได้สาวๆคนไหนไปเป็นคู่ด้วย คนแรกครับน้องกั้งเชิญเลย
ครับ
ผมมีลีลาในการจับเนี่ย
เลยนะใครได้พี่ไปอ่ะ
เป็นไงครับ
ภาระ เหมือนมีภาระ
ฮะเชิญใครก่อนดีใครก่อนดี
ซีดีเลยครับ
ซีดีครับ
พี่เฟียสครับ
พี่เฟียสครับ คนไหนครับคนไหนครับ
เอาแม่ไปเลยลูก
เดี๋ยวก่อนนะฮะได้คุยแล้วยืนตรงนี้ก่อน
ครับ
โอ้โหแม่ลูกเลยฮะ
แม่
ไม่หรอกครับ
ไอ้คนต่อไปใครครับกั้งแล้วกันกั้งแล้วกันเรียงตามอายุความแก่
พี่หนอนฮะ
พี่หนอนครับเชิญเลย จับฉลากครับใครครับ
เต้ต้องเปิดไหมครับ
ไม่ต้องแล้วครับผมเพราะฉะนั้นเต้คู่กับพี่แอนตี้โอเค
พี่แอนตี้ครับ
อันนี้ได้
ภาระของลูกหลานละ
โอเคครับนี่ก็คือทีมเดียวกันนะฮะนี่เป็นทีมเดียวกันทีมเดียวกันทีมเดียวกันที่ต้องแข่งขันกันในวันนี้นะครับแต่ว่าภารกิจของเราวันนี้สนุกมากแล้วเรามีกิจกรรมมีภารกิจได้ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกที่เราจะมอบให้ในวันนี้นะครับก็คือถุงยางชีพ
ครับผม
เดี๋ยวทีมงานเชิญแจกถุงยางชีพเลยครับนั่นแหละมีรูปด้วยแต่ละคน
อ๋อ ขอบคุณครับ
คือข้างในอ่ะยังชีพพี่นะมียาดมยาดมยามอง
ผมก็ว่างั้นอยากรู้ใช่ไหมครับมีอะไรเปิดดูเลยฮะเปิดดูเลย มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างครับออกมาทีละคนเลย
แว่นครับ
มือครับ
ผ้าพันคอ
ทีละคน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 
อะไร
แดงมาทำไมอ่ะ
ฮะ เอาไว้ก่อนไงเรามีภารกิจได้ทำ
ไม่เหมือนกันเหรอเหมือนกันเปล่า
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเหมือนกัน นี่อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
แปะ
ฮะ
เอาไว้จีบเล่น
ซึ่งบอกได้เลยครับ ของพวกนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเอาไปทำอะไร ซึ่งภารกิจของเราด้านในนะฮะของพวกนี้ได้ใช้งานแน่นอน แต่ว่าในนี้อันนี้ให้ดูก่อนแต่ว่าเรามีของสำคัญครับ ให้ทุกคนรักษาไว้นะฮะตลอดการแข่งขันของเรา ซึ่งก็คือเราจะให้ไข่
โอ้ย
คนละ
มาอีกแล้วอ่ะ
ทีมละ4 ฟอง
โอ้
ในวันนี้นะครับเรามีการแข่งขันด้านในมีทั้งหมด 6 ฐานด้วยกันนะฮะอยากรู้มีฐานอะไรบ้างวันนี้ครับเราไม่ได้มาแค่นี้เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการเล่นเกมนะฮะเรียกว่าผจญภัยอย่างนี้เนี่ยมาจะมาแนะนำนะครับฐานทั้งหมด 6 ฐานของเรา
ต้องมาท่านี้ด้วยป่ะแอนตี้
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ขอเชิญพบกับ B1 B2
ใครวะ
ใครอ่ะใคร
5 4 3
ไป
เอาเนื้อหายว่ะ
แล้วที่มันน้าปีสองเราพูดเลยเรารอจนเหน็บกินละเราไม่เจอแล้วที
ใช่
อะไรคือการที่ให้เรามาแต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่
คือปลุกตั้งแต่ตี 3:30 ตีสอง
นี่ นี่ผมมาทำอะไรครับผม
ครับพวกผมมาทำอะไรวันนี้
คือคุณสองคนเนี่ยเมื่อกี้ผมแนะนำว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นเกมในทั้ง6ฐานเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยววันนี้นะฮะให้ทั้งสองคนแนะนำฐานทั้ง6ฐานกับครับผม
สนใจพวกพี่บ้างฮะคิดโชว์มา 30 นาทีสนใจนิดนึง
ไม่ได้ดูแล้วอ๋อนี่สองคนนี้ที่บอกว่าเล่นเกมแบบเป็นตัวพ่อตัวแม่
ตัวพ่อตัวแม่มาก
เห็นเล่นคุกกี้รันตลอดเวลาเลยนะ
ตีตั้มคนเดิมไง
ไม่ใช่ นี่ส่งอินไว้มาตลอด เบื่อมาก
ตั้มคนเดิมไม่
บ้านเราแยกอยู่ฝั่งนู้นไปอยู่ฝั่งนู้นไป
เดี๋ยวให้ทั้งสองคนนี้แนะนำหน่อยว่าเดี๋ยวด้านในเนี่ยจะมีฐานอะไรบ้าง
ครับผม
เรียกว่ามีมากมายครับผมฐานเนี่ยอย่างของผมเนี่ยนะจะมีทาซาน
นางกวักนางกวักกวักมารับนางกวัก
ฐานที่สอง
รู้จริงไหมเนี่ย
รู้จริง body balance
ขออีกทีขออีกที
body balance เกมที่สามแบม
แบมบูเลิฟ แค่3ข้อท่องนานมาก
พี่หนอนไม่ควรถามความหมายให้ผมพูดที่ถูกก่อนไหมตอนนี้ ของคุณเป็นอะไรครับผม
ท่านี้ต้องมี ทางผมเนี่ยมีท่าประกอบ
อะไร นัดด้วยวันหลังอะ
เอเลี่ยนหวงไข่
โอ้ไม่นัดเลย
นี่ฐานที่4นะครับผม
ฐานที่5
ฐานที่5ครับผมสกายวอล์กเกอร์ฐานที่6
ครับ
Buddy Love Song
นี่คือเดอะสตาร์ 10ครับผม
ใช่ครับ
ไหนขอชมเชยสักคนสองคนนี่
ตั้มครับ
นี่ถามจริงนี่หลายกระเป๋าแล้วครับผม
หันหลังให้พี่ดูหน่อยหันหลังให้พี่ดูหน่อย
โอ้
แล้วรูปนี้รูปขาวดำ
สีหมด สีหมดพอดี
อย่าจับอย่าจับเดี๋ยวสีตกใส่ไข่พี่
โอเคถือว่าปี10ปีนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม
ครับ
แล้วเจอกันครับผม
ไปคู่อะไรไปคู่อะไร
ต้อนรับเราแบบด้วยใจหน่อยได้ไหม
ด้วยใจ inner หนักมากเดี๋ยวเจอกันครับผม
เมื่อกี้
เล่นเกม
น้องๆเดอะสตาร์ 10ได้ยินชื่อฐานไปแล้ว
เดี๋ยวมาฟังนะฮะ
ขอเชิญน้องกุ้งกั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 ้งครับเมื่อกี้ได้ยินชื่อฐานไปแล้ว6ฐานเนี่ยรู้สึกว่าจำชื่อฐานได้บ้างไหม
ไม่ได้ จำท่าได้
ท่าไหนท่าไหนท่าไหน
เอเลี่ยน
เอเลี่ยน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 
เรามีท่าแบบมากกว่าพี่ไหมแบบท่าพิสดาร
โอ้โหแล้วให้ซีดีนะซีดีต้องเป็นซีดีแล้วเลยครับไอเรื่องหัวไข่ทำไงครับ
นี่ก็ไม่เตรียมกันเหมือนกันนะ
ไหนอยากเห็นคู่นี้ทำท่าเอเลี่ยนหวงไข่อ่ะ
1 2 3
ทำดิ
เอาดิ
เอาดิ
เอาไข่คุยกันในป่า
ขอ sample
เอเลี่ยนหวง
ใช่ครับผม
เราท่าเขาแหละ
เอเลี่ยนหวง
ได้อยู่แบบน่ารักน่ารักอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราไปลุยฐานแรกเลยครับกับฐานที่มีชื่อว่าทาซานมารับนางกวักครับผมไปด้านในเลย
ได้พูดคุยพอหอมปากหอมคอกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าเตรียมไปพบกับความสนุกสนานทั้งโหดมันหาจากเกมในแต่ละฐานของเรา งานนี้แต่ละทีมจะเป็นยังไงกันบ้างกลับมาชมกันได้หลังโฆษณาค่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับมาเลยเป็นคู่เลยนะฮะยืนเป็นคู่นะครับดูแลคู่ตัวเองให้ดีๆนะฮะ
ผมก็ยืนเป็นขี้ทีครับตรงนี้
ไม่ใช่ฮะนี่เราเริ่มเลยใช่ไหมครับ ครับผมสำหรับฐานนี้นะฮะผู้แข่งขันทุกท่านครับฐานนี้ชื่อว่าทาซานมารับนางกวักอะล่ะเพราะฉะนั้นนะครับก็คือจะต้องแบ่งหน้าที่กันนะคนหนึ่งจะต้องเป็นทาซานอีกคนหนึ่งจะเป็นนางกวักแบ่งเลยครับใครจะเป็นทาซานใครเป็นนางกวักครับ
ผมเป็นทาซานโอ้โห
โน่ กั้งเป็นอะไรครับเป็นอะไร
ทาซาน
ทาซานนะครับเต้ครับโอ้โหเรามีทาซานถึง3ทาซานนะฮะ
ดูแมนครับอย่า ผมเห็นใครกรี๊ดนะจริง
ซึ่งวิธีการเล่นของเกมนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ
ผู้ที่เป็นทาซานนะครับ จะต้องไปยืนบนนี้นะฮะส่วนนางกวักเนี่ยจะต้องไปอยู่ตรงเขียวๆตรงนั้น นั่งอยู่เขียวๆตรงนั้นนะครับกติกาการเล่นก็คือผู้ที่เป็นทาซานเนี่ยจะต้องโหนอย่างนี้นะฮะเพื่อทิ้งตัวลงไปให้อยู่บนเบาะสีส้มนั้นให้ได้ เมื่ออยู่บนเบาะสีส้มนั้นได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ดึงเชือกเห็นเชือกตรงนั้นไหมฮะดึงเชือกนะครับ เพื่อดึงนางกวักเข้ามาหาตัวเรา อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเรามี
ผมคือผู้สาธิตครับผม
ผู้สาธิตครับ
แต่ตอนนี้แยกให้ออกด้วยนะครับ ระหว่างเชื้อรากับหน้าผม
คนแรกนะฮะเดี๋ยวเราดูวิธีการสาธิตนะฮะเดี๋ยวตั้มจะเป็นทาซานนะครับ
ผมเป็นทาซานครับ
ไหนขอเสียงแบบทาซานหน่อยดิฮะขอเสียงทาซานหน่อย ส่วนจูเนียร์จะเป็นนางกวักขอหน่อยครับนางกวักเป็นไงฮะ นั่นมันไม่นาค โอเคครับ ผู้สาธิตพร้อมนะฮะโอเคครับลองดูกันครับเอาละครับผู้แข่งขันครับขอเสียงให้ผู้สาธิต
เขาจะดึงเชือกมา
เราโตสุดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยคนแรก 57 วิคน 2 1 นาที 23เราว่าเราจะเท่าไหร่
น้อยกว่าน้องก็อายน้องครับ
เอาล่ะเราจะมาดูครับว่าวันนี้เต้จะอายหรือไม่ตาไม่อาย
สงสัยว่าจะอาย
เอาละครับตอนนี้นางกวักของเราไปประจำที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ปล่อยเลย
ผลคะแนนออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นทีมที่ได้ที่ 1 ในฐานแรกก็คือทีมของเต้ครับได้ไป 5 คะแนน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยใจกับแกมากกว่า
นี่เหนื่อยไหม
ต่อไปนะครับทีมที่ 2ทำเวลาไป 57 วินาทีนะฮะทีมของ ซีดี ครับได้ไป 3 คะแนน และทีมนะฮะที่ลังท้ายได้ไป 1 คะแนนทีมแรกได้แก่ทีมของกั้งครับ โอเค อันนี้โอ้โห อันนี้ครับแค่ฐานแรกครับฐานต่อไปเนี่ยเดี๋ยวต้องเสียงกันต่อนะจะเป็นยังไง
อุ้ยพูดเลยว่าผมช่วยเต็มที่แล้วเมื่อกี้นะ
จริงเหรอ
ผมช่วยดึงแบบช่วยดึงนางกวักไงช่วยดึง
ดึงไปไหน
ถ้าไม่ได้ผมนะ
เขาไม่ชนะไง
ถ้าไม่ได้ผมอะถามว่าจะได้คะแนนกันไหม
ถามหน่อย
จริง
โอ้จริง
หน้ากล้องสาบานต่อหน้ากล้อง
โอเคไปฐานต่อไปกันดีกว่าครับผมเหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหรอ ฐานต่อไปครับชื่อว่า Body Balance นะฮะตรงนี้นะครับการแข่งขันของเกมนี้ก็คือแต่ละทีมเนี่ยจะจับฉลากขึ้น มาแล้วก็จะได้เขาเรียกว่า โจทย์ที่ต่างกันนะครับอย่างกลุ่มนี้ได้ดาราไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างที่เดินไปเนี่ยเขาจะต้องจำชื่อนะฮะพยายามหาชื่อตรงกลางเนี่ยเป็นชื่อดาราให้เจอแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจบการแข่งขันเราจะให้เขียนแข่งกันว่าใครจะได้มากที่สุด
อย่างแรกที่รู้สึกคือเจ็บเท้าและเจ็บมือ
ใช่สมาธิอยู่กับการดึงเชือก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเก่งทำยังไงให้ท่าไหนเท้ามันเจ็บน้อยสุดเพราะเชือกมันแบบหนามาก
เส้นใหญ่มากดูครับเส้นโคตรใหญ่
แล้วพูดเลยว่า มันลงมาถึงปุ๊บจำไม่ได้
จำไม่ได้
โอบามาไงโอบามา โอบามา อะไร โลล่าโลล่า
นิสกุลนิสกุล
ต้นไม้ต้นไม้อะต้นไม้ไงต้นไง จักไงจักไง เป่าอะไร เป่าไม่มีเป่า เป่าอะไรเฮ้ยฟังก่อน
บาบูจีน
หาดใหญ่จังหวัดหาดใหญ่
จังหวัดอะไรเอง
โอ้นายกยังบอกไม่เคยฟังไง
อยู่ภาคเหนืออยู่ภาคเหนือภาคเหนือ
ภาคเหนือเชียงรายเชียงราย
อีสานอีสานอีสาน
ไงหนองแกหนองแก
หนองแขมหนองแขม
อะไร อุดรราชธานีอุดรราชธานี
จังหวัดอะไรภาคใต้ภาคใต้
ภาคใต้เหรอ พัทป้าพัทป้าพัทป้าไง
นี่จังหวัดลำลูกกาจังหวัดลำลูกกา
เฮ้ยเฮ้ย ไอเนี่ยจังหวัดเนี่ยนู่นนู่นใกล้ๆน่านนู่นอยู่ใกล้น่านนู่นโคราชไง
MK สุกี้เคยไปกินเปล่า โคราชสุกี้เปล่าเอาเร็วสปาเกตตี้ให้กินเปล่า
รองกอง เนี่ยสละเนี่ยผิดแล้วอันนี้คือสละ
ใช่
สละแบบว่าสละ
ลำไยลำไยลำไย
สระสระอ่ะสระ
รอเรือ
อะไรไม่ใช่ลูกอังคารหรือเปล่า
ตอนนี้ครับผลการแข่งขันออกมาแล้วครับเราจะดูกันว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดได้คะแนนเท่ากันเนี่ยเราจะดูจากเวลาในการใช้เมื่อกี้นะครับผมดูทีมแรกเลยดีกว่าเมื่อกี้ทีมแรกซีดีซีดีซีดี
ใช่ไหมครับซีดี
ซีดีครับ ซีดีเมื่อกี้ครับเมื่อกี้โจทย์ของเราคืออะไรเอ่ย
ชื่อดารา
ชื่อดาราครับ
ชื่อดารานะฮะเรามาอ่านนะครับ นิวชัยพล พุทธพุทธิชัยนะฮะ อันนี้ใครเอ่ย
แม่ยีโฉมฉายไม่มีเหรอ
อันนี้ใครเอ่ย
ต้นจักริด
ต้นจักริดนะฮะเปาบาวลี อันนี้ใครเอ่ย
ต่องสาวิตรี
ต่องสาวิตรีนะฮะเมจิ
หรือเปล่า
พัดกิ่งรัก
มิควรา โอเคครับได้ไปทั้งหมดนะฮะ8คะแนนครับ
8ที่ได้เนี่ยของผมก็4แล้วไง
อะไรนะ
8ที่ได้เนี่ยของผมก็บอกไป4แล้ว
จริงป่ะ ทีมต่อไปครับกั้งกับพี่หนอนนะครับ
นี่ครับ
เมื่อกี้ได้โจทย์อะไรเอ่ยมา
ตั้มกับ
ชื่อจังหวัดในประเทศไทย
จังหวัดในประเทศไทยนะครับได้ไปทั้งหมด7คะแนนฮะ
แต่ถูกหมด
แต่ถูกหมดนะถูกหมดมีเพชรบูรณ์นะครับระยองตราดนครศรีธรรมราชตรังนะฮะพะเยาอุบลราชธานีแล้วก็ บึงกาฬโอ้โหปรบมือครับ
จังหวัดกั้งบอกไปว่าได้พี่ช่วยพูดไป
ได้โตเกียวโซอะไรก็ไป
แต่ไม่เขียนล่ะ เนี่ยได้10แล้วเนี่ย ไม่เชื่อไง
ทีมสุดท้ายคุณเต้ฮะ
มั่วมากทีมเนี้ย
เมื่อกี้ได้ชื่ออะไรครับไหนครับ
ผลไม้ไทย
ผลไม้ไทยครับ
ผลไม้ไทยนะครับผมได้ไปทั้งหมดนะครับ มีลองกองนะฮะสละตะขบนะฮะมะยงชิดเสาวรสลูกจันทร์นะฮะมะนาวมะขวิดมะม่วง ได้ไปทั้งหมด 9 คะแนนครับผม
ทีมงานก็เนาะผลไม้เยอะแยะเอาตะขบ
เพราะฉะนั้นนะครับในฐานที่ 2 นี้นะฮะทีมที่ได้ไป 5 คะแนนก็ได้แก่เต้ครับผม อันดับ 2 นะครับ อันดับ 2 ได้แก่ซีดี อันดับ 3 นะครับขอเสียงให้กับคุณกั้งและคุณหนอนครับผม อันนี้ผ่านไป 2 ทีมแล้วนะครับผ่านไป 2 ฐานแล้ว ต่อไปฐานที่ 3 เหนื่อยยังครับเหนื่อยยังฮะ
ยังมาเลย
ถามผมสิ
ฮะ
ถามผมถามพวกเรา
เหนื่อยไหมครับ
เตียงอยู่ไหนอยากนอนตอนนี้
จะไม่อาบน้ำทั้งอย่างนี้เลย
ไปเลยครับฐานที่ 3 ไปเลย
ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับ 2 ฐานซึ่งแต่ละคนก็ทุ่มเทกันแบบสุดตัว และในช่วงหน้ากลับมาตามติดกันต่อในฐานต่อไปค่ะ กับฐานที่มีชื่อว่า Bamboo Love ฐานนี้จะสนุกสนานกันขนาดไหนอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
เอาละครับตอนนี้อยู่ฐานที่ 3 แล้วครับ ชื่อว่า Bamboo Love นะครับแล้วตอนนี้พร้อมกันแล้วแต่ว่าฐานนี้เรามีอุปกรณ์ครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยเปิดกระเป๋าเป้ครับ แล้วก็หยิบช้อนนะฮะกับลูกปิงปองออกมาครับ ปั๊บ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 
ใช้ได้ก็สองอย่างมาครับ
อะไรนะฮะ
ใช้ได้ก็สองอย่างมาครับ
ในกระเป๋าใช้อะไรก็ได้ครับอะไร
ใช้อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
แต่แค่ช้อนกับนี่เหรอให้แค่นี้
ถามก่อนว่าในลูกปิงปองทุกคนมีน้ำปะ
มี
นึกว่ามันโป่งๆเพราะบางคนก็มีบางลูกมีบางลูกไม่มี
โอเค ฮะแล้วแต่ดวงไงใครจมน้ำมากติกามีดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราสองคนนะฮะจะแบ่ง เป็นคนหนึ่งทำหน้าที่คนละอย่างนะฮะโดยเราจะมีคนหนึ่งที่ เห็นตรงนี้นะครับ จะเป็น ท่อนไม้นะครับ เราจะต้องมีคนหนึ่งเนี่ยเดินจากฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้นให้ได้ ส่วนอีกคนหนึ่งจะทำหน้าที่ในการ balance ไม้ไม่ให้มันโคลงเคงไปนะครับ แต่ว่าคนที่เดินผ่านไปมีภารกิจก็คือ จะต้องคาบช้อน แล้วก็เอาลูกปิงปองวางไว้บนช้อน แล้วก็เดินไปให้ถึงให้ได้ กติกาการแข่งขันเป็นดังนี้นะครับ ถ้าเกิดตกเนี่ยเราให้มาเริ่มใหม่ให้ 3 ครั้ง ถ้าเกิด 3 ครั้งยังไปไม่ถึงเนี่ยนับว่าเป็น0คะแนน แต่ถ้าเกิดได้ไปถึงพร้อมกันเท่ากันหมดเลยเนี่ยเราจะนับจากเวลานะครับ ใครได้น้อยสุดก็จะเป็นผู้ชนะได้รางวัล 5 3 1 ตามลำดับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้า
กั้งโหกั้งน้องพี่ กั้งน้องพี่เอาใหม่ลูกเอาใหม่กั้ง เฮ้ย ดูน้องดิเดอะสตาร์ 10นะเว้ย บอกไปว่าเป็นยังไงเมื่อกี้
ตื่นเต้นแล้วเมื่อไหร่จะถึงอีเชื่อ
นี่กัดช้อนแป๊บเดียวนี่ฟันเหยินเลยนะนิดเดียวจริง
ไม่
โอ้
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง
เต้ ที่รัก เต้ เต้
ตอนนี้ครับผมคะแนนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในฐานที่ 3 นี้นะครับแบมบูเลฟ นะฮะเมื่อกี้เริ่มต้นทีมแรกทีมเต้นะฮะใช้เวลาไป 43 วินาที อ่าฮะ
ใช่
ทีมกั้งกับพี่หนอนนะครับใช้เวลาไป 2.26 นาทีก็คือ2นาที26 วินั่นเองครับผมและทีมสุดท้ายนะฮะซีดีกับพี่เพียรนะครับใช้เวลาไป1นาที6วินาทีครับเพราะฉะนั้นทีมที่ได้5คะแนนนะฮะโอ้โหเต้อีกแล้วครับผม อ่าฮะ ครับ3คะแนนฮะ3คะแนนได้แก่ทีมของซีดีครับผม และ1คะแนนนะครับได้แก่ทีมของกั้งครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะตอนนี้ผ่านไป3ฐานแล้วถามความรู้สึกของทีมแรกหน่อยเป็นไงบ้าง3ฐานแล้วเนี่ยเราได้ที่1ตลอดเลยอะ
สบาย
อันนี้นี่ไม่ได้พูดเล่นนะเราก็ไม่ได้คุยด้วยกะว่าเกมหน้า
คุยหน่อย
เกมหน้ากะว่าไม่เล่นนั่งดูดีกว่า
โอ้โห เฮ้ยได้อย่างนี้
มีความรู้สึกยังไงครับ
เกลียดความมั่นใจของผู้หญิงคนนี้ พูดเลย
เป็นพี่ใหญ่เนี่ยได้คะแนนเยอะกว่าตลอดเนี่ยเขาเรียกว่ารังแกน้องเปล่าวะ
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกครับถ้าน้องได้กว่าอาย
วิคะแนนตรงกันหมดเลยนะฮะต่อไปซีดีอยู่ไหนเอ่ยซีดี ซีดีครับเราเนี่ยได้คะแนนเป็นอันดับ2ตลอดเลยเป็นไงบ้างแข่งขันไป3ทีม3ฐานแล้วเนี่ย
สบายครับเหลืออีก3ฐานเดี๋ยวที่1มาแน่นอน
แล้วความรู้สึกกับคู่หูเราเนี่ยเป็นไงบ้าง
โอ้เข้าขากันได้ดีครับ
เดี๋ยว รู้สึกว่าเมื่อกี้บ่นๆอยู่
บ่นอะไรใครบ่น
บ่นกับพี่เหมือนกัน
ใครบ่น
ไม่พูด
ใครบ่น
บอก
อายุนี่เป็นอายุต่างกันที่สำคัญไหม
ไม่เลยครับไม่
น้องเขายังไม่รู้เลยว่าต่างกันเท่าไหร่
บอกกันได้เพียง30แล้ว
น่าจะรอบ
31แล้ว
31แล้ว
32แล้ว
ทางนี้บ้างดีกว่าครับขอเสียงให้กับทีมที่โหลครับผม ผ่านไป3ฐานแล้วได้1คะแนนเรียกว่า3ฐานนี่ยังได้เท่ากับซีดีฐานเดียวเองอ่ะ
โอ้โห
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
เสียสละ
ก็อยากเห็นแบบอยากเห็นเต้ อยากเห็นซีดีดีใจ
ครับกลัวพี่อายพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวแพ้ละอายเราก็ยอมใช่ไหมซีดียอมก่อนยอมก่อน
ก็ให้เขาไป
น้องพี่ตั้มครับ
พวกเราอยากจะชนะเมื่อไหร่เราก็ชนะได้แต่เราไม่ทำ
ใช่
ไม่อยากทำ
มีละครติดต่อกั้งนะครับเล่นดีมาก
กั้งเรียน acting มา
เรียนจากพี่ตั้มครับ
กั้งแฝดน้อง
สงสารกั้ง
ถามว่าแฝดตรงไหน นี่
จมูกเหมือนกัน
จมูกเหมือนกัน
มีจมูกเหมือนกัน
มีจมูก
นี่ตั้มฮะตั้มฮะนี่ฐานที่3นะฮะขึ้นอืดแล้วเหรอ
อ้วนพี่อ้วน
โอ้
โอเคเพราะฉะนั้นอีก3ฐานเราสู้นะ
ครับผม
นะโอเคครับเราไปต่อฐานที่4กันเลยฮะ
ไปเลย
สู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้า
เสร็จสิ้นภารกิจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง 3 ฐานนะคะ แต่กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้ สามารถกลับมาติดตามชมความสนุกสนานในอีก 3 ฐานที่เหลือกันได้ และมาคอยลุ้นกันว่าทั้ง 3 ทีมนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะ ในรายการตามติดชีวิตดาววันพรุ่งนี้ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งค่ะ